ชอบแตงไทยไหมลูกไอ้ยา
ถ่ายรูปสิ ถ่ายเป็นรูปมันก็จะได้เป็นรูป
ถ่ายวิดีโอชอบถ่ายวิดีโอเพราะจะเห็นแม่เลยแม่ตอนอ้วน กับตอนผอม กับตอนมีลูกกับตอนไม่มีลูกไอ้ยา อะไรไหมลูก
อ่ะมา น้ำเหรอ
ไอ้ยิ้มหน่อยใครวะเนี่ยหล่อจริงนะ กินข้าวเก่งเลยเนี่ยฮะ ไอ้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
มัมมัมมัม ยกยกค่ะลูก
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ยก
เจ้ามือเจ้ามือครับ
อายก
ไอ้ยิ้มหน่อยแหม ยิ้มหน่อย
หน้าหมูกรอบ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ใส่รองเท้าเป็นผู้บ่าวทันทีเลย
กินข้าวแล้ว มีปัญหาคนอื่นเขากำลังจะป้อนอยู่กินเองสิแต่โตแล้วก็กินเองสิฮะเนี่ยรองเท้าก็หล่ออีกนะ เห็นไหม เห็นไหม เอออร่อยไหมลูก แม่เธอนี่ก็มั่วจริง อร่อยไหมลูกอร่อยไหม ฮะอร่อยไหมก็นั่งดีๆดีคะ ฮะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับ เอาป้อนหน่อยป้อนหน่อย ป้อนหน่อย โอเค